สวัสดีพี่น้อง พี่น้อง สิพาพี่น้องปลูกสะระแหน่ยามมื้อแลง เตรียมดินไว้แล้วพี่น้อง บ่ปลูกเดี๋ยวแมวมันสิมาขี้ใส่พี่น้อง บ่เห็นบ่ เห็นบ่ สะระแหน่งามงามพี่น้องเบิ่งต้นดูพุ่นน่ะ สิตัดเอาพี่น้อง ตัดเอาช่วงนี่มันปลูก นี่พี่น้องตัดจั่งซี้ ตัดออกจั่งซี้ แล้วก็เสียบพี่น้อง เสียบตรงกลางก่อน เสียบลงบ่หลายพี่น้อง ให้มันเลยอันหม้องเราตัดหน่อยหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็เสียบได้พี่น้อง เสียดายมันเสียบได้กัน เสียบได้กัน เอาอันนี้จิ้มลงก่อน ไอ้ยอดมันสิติดไว้พี่น้อง ส่ำนี้เฮ็ดไปแล้วล่ะพี่น้องคลิปหนึ่งอยู่บ้าน ตอนไปปลูกให้น้องอยู่บ้าน พี่น้อง เสียบให้มันฮอดหม้องนี้พอ เสียบ นี่ อุ้ย ขากล้อง กดลงหน่อยหนึ่ง มันสิมืดก่อนพี่น้อง สิก็ได้ ปลูกก็ติดคือกัน กิ่งจั่งซี้มัน นี่เสียบลงใส่ เสียบเสียบพี่น้องเสียบเสียบ เสียบเสียบพี่น้องเสียบเสียบ เอาเสียบแค่นี้ลงพี่น้อง เดี๋ยวบ่ค่อยเห็น เสียบยามมื้อแลงมืดมืด <coughs> มืดตึ๊ดตรือแล้วพี่น้อง เสียบจั่งซี้แล้วมันยังติดพี่น้อง สั้นๆก็ได้พี่น้อง โอ๊ย นี่พี่น้อง ตัดนี่มันออก เสียบโลดอะ ไปบ้านวันนึงก็ตาย ปลูกติดแล้วล่ะ <coughs> บ่มีคนเบิ่งก็ตายพี่น้อง สะระแหน่ ปลูกไว้หลายๆ ไว้แต่เก็บ ไว้แต่เด็ดเด็ดเด็ด ฮากก็สิขึ้นนำข้อมัน โอ้ หนวกหูแท้แท้เนาะ ยอดอ้วนๆงามๆพี่น้อง ตัดลงมาจักหน่อย ฮากก็สิป่งออกนำจั่งซี้ ลองอันนี้ก่อนมันสิเกิดดีบ่ มีโอกาสติดหมดพี่น้อง ถ้าตัดจั่งซี้ พี่น้อง ตัด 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 เอาแหย่ลงหน่อยเดียวพี่น้องให้มันอัน มิดหม้องนี้หน่อยหนึ่งหม้องเรา กิ่งมันนี่ โอ๊ย ยุงเริ่มมาแล้วเด้อบาดนี้ โอ้ยสะระแหน่งามคัก บ่ ติดร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ไปปลายแฮ่งแต่ติดดีพี่น้อง หนาๆโลดมันสิได้ ผลผลิตหลายๆ แหย่ลงโลดบาดนี้ แหย่ลงหน่อยเดียว ลองยาวๆเบิ่งพี่น้องว่ามันสิติดดีบ่ งาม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  ยุงก็สิแฮ่นแล้วบัดนี้พี่น้อง ยุงแฮ่น ยุงแฮ่นแล้วพี่น้อง งามบัดนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่แม่ง อันนี้มาเบิ่งอันนี้พี่น้องนี่เห็นบ่ โอ้ยอันนี้จริงอันนี้มันมาบดบังอิริยาบถ เดี๋ยวที่เสียบใส่อันนี้อันนี้ก็ออกจากขวดพี่น้องมาเสียบมือ ที่ตัด ใส่ นี่พี่น้อง โอ้ยเฮ็ดคลิปยามมื้อแลงบ่แม่นแนวเด้อพี่นี่ พี่น้อง ยุงแห่น ยุงแห่นพี่น้องอันนี้ตัดกิ่งอันนี้ออกซ้ำนี่พอ ยุงแห้นพี่น้อง ปลูกผักสวนครัวพี่น้องไว้แต่เด็ด ไว้แต่ประหยัดพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อห้าบาทสิบบาท เสริมมันนี้ลงไปก่อน หมู่นี้ออกจากขวด มันบ่แพร่อยู่ในขวด มันบ่แพร่มันบ่แพร่พี่น้อง ต้องเอามาใส่กระถาง บ่อึดสะระแหน่กินบัดนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้มันสิติดบ่พี่น้อง อันนี้มันสิติดบ่ลองเบิ่ง ตัดไปอันนี้มันออก อันนี้เราก็แหย่ช่วงนี้ลงไป เห็นบ่น้อพี่น้องมืดแล้ว ติดร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ข้อยก็ตัดบ่ให้พี่น้องเห็นเนาะ โอ้ ข้อยก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ข้อยก็จะแม่นบ่เฮ็ดให้พี่น้องเห็นเนาะ ปลูกผักกลางคืนผู้ใดว่าพี่น้องผู้ใดว่าผู้ใดว่า ผู้ใดว่าผู้ใดว่าปลูกผักกลางคืนพี่น้อง <laughs> กะว่าสิให้มันแลงแหละพี่น้องออกมาสาบโลด แย่ลงโลดพี่น้อง ศูนย์ว่ะมืด มืดก็แล้ว ยาวโพดสิติดบ่พี่น้อง แหย่ก็ลงไปนี่แหละมันเกิดมันติดมันได้กินเด็ดหลายๆ แต่มันก็บ่รอดดอกมันต้องติดพี่น้องต้องติด ติดแท้แน่นอน จั่งซี้ก็ติดติดนี่พี่น้อง ติดติดติด ตามนี่แหล้วพี่น้องคือตัดมันออก ตัด จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตัดใบมันออก แล้วก็แหย่เข้าไป แหย่เข้าไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็แปะลงนี่ นี่ก็ปลูกได้นี่พี่น้อง นี่ ตัดใบนี้ออกซะ นี่ อีกสามมื้อมาเบิ่งผลงานพี่น้อง สามมื้อติด ติดติด นี่ก็ติดนี่พี่น้อง นี่ ติดปีซ้ำนี่ก็ติดได้ แย่มันไปติด สิมีโอกาสติดบ่ติด นี่ เสียบนี่ลงไปบ่ ตัดนี่ นี่ อู้ยเสียดายใบมันแท้พี่น้อง ไปล้างกินก็โอ้ยบ่เอาแล้วเนาะ บ่ได้เอาห้องไว้แต่แรกพี่น้อง แง่ไว้พี่น้องเที่ยมันเกิด เศษเศษมันจั่งซี้ โอ้ยพาพี่น้องเฮ็ดคลิปมืดหลาย <laughs> เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เบิ่งซอยกันพี่น้องเบิ่งซอยกัน มันสิรอดมันสิบ่รอด มื้อนี้ก็ฝากไว้เด้อพี่น้อง เฮ็ดคลิปยามมื้อแลงมืดมืด พี่น้องเอ้ย เบิ่งซอยกัน เบิ่งพี่น้อง ลาพี่ลาน้องด้วยคลิปปลูกสะระแหน่กลางคืนนี่แหละพี่น้องโอ้ย ตื้อตื้อ ขึ้นไปได้บ่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องด้วยคลิปนี้นะจะปลูกสะระแหน่กลางค่ำกลางคืน ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อจ้า ฝากด้วยเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ